สวัสดีครับ มาพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้จะเป็นบทสรุปของโคโรโบสเลเยอร์ทั้ง สี่ ตัวนะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ คือช่วงนี้มีน้องๆถามมาเยอะมากนะ วันหนึ่งนี่หลายสิบคนเลยนะครับว่าพี่จะปั้นเการี่ปั้นลีน่านะครับปั้นเซลกาดิสหรือว่าปั้นเซลลอสดีนะครับ เดี๋ยววันนี้มาดูบทสรุปกันนะว่าตัวไหนน่าปั้นนะครับน่านำมาใช้งานนะครับโคโรโบรอบนี้ก็ไม่ได้มีตัวอะไรมาเพิ่มแล้วนะครับสำหรับโคโรโบสเลเยอร์ส่วนของเกียร์ก็บอกไปแล้วนะครับว่ามาทีเดียวก็จบแล้วนะไม่มีอะไรมาเป็นพิเศษครับส่วนของโคโรโบรอบนี้จับไปจบวันที่ แปด เดือนหน้านะครับพฤษภาคมนะครับตอน สิบโมงเช้า น่าจะตรงกับวันพุธนะเพราะว่าวันที่สี่เนี่ยตรงกับวันเสาร์ปิดลีก พี วี พี นะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยน่าจะได้รู้แล้วว่าระบบ พี วี พี เนี่ยเป็นยังไงนะครับก็ไปตรงกับวันพุธนะ Ranger รอบหน้าเป็น Ranger ปกติจากตัวเกมนะครับฉะนั้นเนี่ยก็จะไม่มีข่าวนะครับอยากจะเก็บ ruby หรือไม่อยากเก็บอันนี้ก็แล้วแต่นะครับโคโรโบรอบนี้ก็อยากเปิดตัวไหนเป็นพิเศษเนี่ยก็ดูคลิปนี้แล้วกันนะครับในส่วนของ Event Puzzle ผมว่าไม่น่าจะมาเลยนะไม่มีรูปหลุดเลยนะครับแม้กระทั่งตอนโหลดเข้าเกมเนี่ยยังไม่มีรูปเซลกดิสกับเซลลอสเลยนะคือผมคิดว่า ตัวเกมเนี่ยน่าจะไปทุ่มเทนะครับเกี่ยวกับ patch ใหม่ที่จะมาถึงมากกว่านะครับทำให้ตอนนี้เนี่ยโคโรโบดูนิ่งๆนะไม่ค่อยจะมีอะไรนะครับส่วนของธาตุแสงธาตุมืดอันนี้ผมคิดว่าอาจจะไม่มาแล้วแต่ก็รอลุ้นกันดีกว่านะครับคือถ้าเกิดไม่มาเดือนนี้เนี่ยเดือนหน้าก็น่าจะเอามาแทรกได้นะครับเพราะว่าเป็นรอบเอ่อ Ranger ปกติจากตัวเกมนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าแต่ละตัวเป็นยังไงบ้าง คือจากการที่ ไอ ดี หลักของผมเนี่ยเปิดได้เกาลี่นะครับแล้วก็ ไอ ดี สอง เปิดได้ลีน่านะครับส่วน ไอ ดี สาม เนี่ยมีทั้งลีน่าเกาลี่แล้วก็เซลลอสเลยนะครับส่วนของเซลกดิสเนี่ยเพื่อนผมเอามาให้ดูหลายทีแล้วอ่าเดี๋ยวค่อยมาไล่ดูกันทีละตัวนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะไปอิงที่ บน top แล้วกันนะ คือ Ranger ตัวแรกนะครับที่ผมมองว่าเจ๋งที่สุดในรอบนี้แล้วคือจริงๆโคโรโบรอบนี้เนี่ยผมเคยบอกไปแล้วว่ามันน่าจะเป็นโคโรโบขัดตาทัพนะครับผมมองไปถึงว่าน่าจะนำโคโรโบเก่ากลับมาทำใหม่นะแต่สรุปก็เป็นโคโรโบใหม่นะครับแต่ว่าเป็นโคโรโบที่เก่ามากเออเอามาทำใหม่นะครับซึ่งถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับผมใช้คำนี้แต่ถึงขั้นโหดจัดไหมผมยังคิดว่าไม่ถึงขนาดนั้นนะครับแต่ว่ามันสามารถนำมาช่วยทีมได้ดีนะในแต่ละตัวนะครับโอเคตัวแรกเลยนะครับเป็นตัวที่เราก็น่าจะเห็นกันแล้วนะว่าบน top เนี่ยทั้งเกมเล่นเองแล้วก็เกมตั้งรับเนี่ยเขานำมาใช้นะครับซึ่งผมก็มองว่าเป็นตัวที่ดีที่สุดเช่นเดียวกันนะครับ คือลีน่านั่นเองนะลีน่าเนี่ยจุดเด่นง่ายๆเลยเขามี damage เวทค่อนข้างจะรุนแรงมากนะครับแล้วก็ยิง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า จุดนะครับอ่า แล้วก็ skill หนึ่งเนี่ยตรงจุดนี้เนี่ยผมมองว่าอนาคตมันก็สามารถนำวนกลับมาใช้ได้คือผมเนี่ยเทียบเคียงกับแชมเปญนะครับซึ่งแชมเปญเนี่ยก็ยิง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า จุดนะซึ่งหลังๆเนี่ยมันก็ไม่ค่อยแม่นยำแล้วแต่ด้วยความที่ว่ามันมี skill นะครับเพิ่มความแม่นยำของ skill เนี่ยมันก็จะทำให้ตัวมันเองเนี่ยยิงแม่นยำขึ้นนะแต่ลีน่านี่คือ buff เพื่อนด้วยนะครับผมก็เลยมองว่าตัวนี้ใช้งานได้อยู่เรื่อยๆแน่นอนครับลีกทั่วๆไปเนี่ยผมว่าน่าจะติดทีมได้อยู่ตลอดนะครับเพราะว่า damage ค่อนข้างจะลึกนะครับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า จุดนะครับอ่าอ่า skill หนึ่งเนี่ยที่มี buff แม่นยำ skill นะครับเพิ่มอัตราการใช้ skill แล้วก็เพิ่มอัตราการต้านทักษะนะครับก็คือต้าน skill เนี่ยมันมี cooldown skill เจ็ดวินะครับมันก็เลยจับ buff ค่อนข้างถี่นะ พี วี พี เนี่ยผมว่าน่าจะใช้ได้อยู่ guild raid เนี่ยผมใช้ตีมาแล้วมันตีเข้าค่อนข้างจะดีอยู่เหมือนกันนะน่าจะมีอ่าน่าจะเป็นการเพิ่มอัตราความแม่นยำ skill เนี่ยแหละมันก็เลยทำให้ยิงบอสนะครับเข้าค่อนข้างจะดีอยู่เหมือนกันนะแล้วก็ buff ให้เพื่อนเนี่ยยิงเข้าได้ด้วยนะครับผมก็เลยมองว่าตัวนี้ดีนำไปเล่นได้ทั้ง พี วี พี นะครับแล้วก็ตี guild raid นะครับ ส่วนตัวนี้จะทำเป็นร่างอะไรดีนะครับ มันทำได้ทั้งสองร่างนะผมว่าเพราะว่าถ้าเกิดทำเป็น hyper เนี่ยมันก็จะมี damage ที่รุนแรงมากขึ้นนะครับแม้ว่าความสามารถ hyper จะไม่ค่อยมีอะไรนะต่อต้านลูกไฟนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมมองว่าปั้นเป็น master ก็ได้นะครับสำหรับคนที่มีกบพร้อมนะครับปั้นได้เพราะว่ามันก็จะถึกมากขึ้นครับแต่ปัญหาของตัวมันเองก็มีอยู่เหมือนกันนะคือเคลื่อนที่ช้านะครับร่ายเวทก็ช้าอาจจะมีอาการตายง่ายให้เห็นอยู่เหมือนกันนะฉะนั้นก็ ถ้าเกิดใครจะใช้เนี่ยต้องยอมรับปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับว่าเกียร์เนี่ยมันต้องพร้อมนิดนึงนะครับคือเคลื่อนที่ช้าร่ายเวทค่อนข้างจะช้าแล้วก็เสี่ยงที่จะตายง่ายแต่ข้อดีก็คือยิงแรงยิงลึกนะครับตี guild raid ดี buff แม่นยำ skill ให้ทั้งตัวเองแล้วก็เพื่อนเนี่ยใช้งานได้ยาวนานนะครับเกียร์ที่ผมแนะนำเนี่ยเกียร์ฟรีก็เป็นไม้คทาแห่งเกียรติยศนะครับช่องกลางก็เป็นเพิ่มเลือดนะครับอ่ะจะใช้เป็นโล่แห่งการปกป้องหรืออะไรก็ได้ส่วนช่องสุดท้ายเนี่ยตอนนี้มันยังมี buff ออก skill ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ก็หาอย่างอื่นมาใส่ก็ได้นะแต่เดี๋ยวพอพ้นรอบนี้ไปก็เอากระเป๋ากลับมาใช้นะครับก็อย่างที่บอกว่าช่องกลางเนี่ยถ้ามีชุดฝึกฝนนักเลงนะครับมันมีหลบ skill ไงใช้กับกระเป๋ามันก็มีหลบ skill นะครับเอ่อรีน่าก็จะเอ่อถึกขึ้นมานิดนึงครับ ตัวนี้ก็ดีที่สุดละ ต่อมาครับต่อมาไม่รู้ว่าเขาจะใช้กันไหมคือตัวของ เกาลี่นะครับเกาลี่เนี่ยผมใช้งานแล้วผมรู้สึกว่า ก็ใช้ได้อยู่เหมือนกันนะแต่ไม่ได้ถึงขั้นโหดมากนะครับคือมันติดติดดับดับนะครับอันนี้ต้องว่ากันตรงๆเลยนะว่าตัวของเกาลี่เนี่ยพอใช้งานในลีก Master นะครับ ไอ ดี หลักเนี่ยผมใช้ในลีก Master มันไม่ค่อยติดสักเท่าไหร่นะครับในส่วนของความสามารถ hyper ต่อต้านพายุนะครับแต่ในลีกเพชรเนี่ย ลงมาถึงแพลตินัมนะครับมันติดเยอะอยู่สาเหตุเนี่ยอาจจะเกิดจากว่าตัวมันเองเนี่ยต่อให้เป็นสายพลังก็จริงนะครับแต่ว่ามันดูจะมีอาการตายง่ายให้เห็นนะแล้วก็ความสามารถ hyper เนี่ยมีอาการที่แบบไม่ค่อยติดอยู่เหมือนกันผมไม่รู้ว่าเป็น bug หรือเปล่านะมันอาจจะมีอะไรบางอย่างก็ได้นะครับที่ทำให้มันเกิด bug แล้วก็ไม่ติดความสามารถ hyper แต่โดยรวมใช้งานเนี่ยถือว่าพอใช้ได้นะถ้าตัวเกมปรับให้ความสามารถ hyper ติดอยู่เรื่อยๆเนี่ยผมว่าน่าจะดีอยู่เหมือนกันนะส่วน skill อื่นๆเนี่ย ผมเฉยๆนะครับมีแค่ skill หนึ่งเนี่ยแหละที่ heal นะครับ heal เลือดแล้วก็สร้างเกราะเลือดนะครับมันก็น่าจะช่วยให้ Ranger กลุ่มข้างหน้าเนี่ยถึกได้อยู่นะครับยิ่งถ้าเกิดใช้กับมูดูยางเนี่ยก็น่าจะโอเคอยู่นะอ่า damage นะครับถ้าเกิดมีเกียร์ดีๆก็ใส่เกียร์ damage ไปเลยนะครับถ้าไม่มีก็ใส่เป็นเกียร์ทางถึกไปเลยนะครับเราพึ่งแค่ความสามารถ hyper นะใช้ได้ทั้งเกมเล่นเองแล้วเกมตั้งรับนะครับเกียร์ก็ตามที่บอกเน้นถึกไปเลยนะครับก็อาจจะเป็นค้อนนะครับเป็นโล่แห่งการปกป้องนะครับเป็นอะไรก็ได้นะแต่ถ้าเกิดมีเกียร์ดีก็ใส่เข้าไปนะครับเป็น ตีไกลเปอร์เซ็นต์ครับกับเลือดเปอร์เซ็นต์ตัวนี้ถามว่าควรปั้นเป็น master ไหมผมว่าไม่แนะนำนะตัวชนแบบนี้เนี่ยมีตัวดีๆอยู่เรื่อยๆนะครับก็อยากให้ไปปั้นแบบตัวอย่าง แซนกิฟอย่างนี้นะครับตัวอย่างคิริวอย่างเงี้ยคือตัวพวกนี้เนี่ยมันใช้งานได้ดีนะครับแล้วก็ใช้งานได้อยู่เรื่อยๆนะแต่บน top อย่างที่บอกว่าไม่ต้องใส่ใจตัวเขามีเยอะมากนะครับเอาลีกแถวๆแล้วเนี่ยเอาแค่มันใช้งานดีก็พอนะครับตัวนี้ผมมองว่าก็โอเคปั้นขึ้นมาเล่นได้นะครับแบบ ชั่วคราวนะครับไม่ต้องปั้นเป็น master ก็ได้นะตัวนี้ต้องใช้เป็นร่าง hyper นะครับต้องการความสามารถ hyper นะครับ ตัวต่อมาครับคือเซรอสตัวนี้เนี่ยผมใช้งานแล้วมันก็ค่อนข้างจะ เจ๋งนิดนึงนะในส่วนของ skill สองนะครับที่ stun เนี่ยติดค่อนข้างจะดีนะครับในลีกเพชรลงมานี่คือติดยิกยิกเลยนะอ่าค่อนข้างจะใช้ได้นะครับตัวนี้ผมก็แนะนำว่าปั้นขึ้นมาใช้ได้นะครับถามว่าจะปั้นเป็นร่างอะไรดีตัวนี้ใช้ได้ทั้งสองร่างนะ ultra ก็ได้นะครับคือเราเอามาเน้น stun อย่างเดียวเลยนะครับซึ่งมันเนี่ย skill กว้างสามร้อยหกสิบจุดนะในส่วนของ stun นะครับแต่ว่ามันสามารถข้ามกลุ่มหน้าไปได้ประมาณสักแปดสิบจุดถึงหนึ่งร้อยจุดได้เลยนะครับอันนี้คือผมลองวัดดูแล้วมันไปสรุปสุดท้ายเนี่ยไปแบบสี่ร้อย ห้าร้อยจุดได้อยู่เหมือนกันนะ skill stun ค่อนข้างจะกว้างเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้ ปั้นขึ้นมาเล่นได้ ถามว่าควรทำเป็น master ไหม ไม่ถึงขนาดนั้นนะ ตัว stun เนี่ยมันเป็นทางป่วนครับ คือผมไปเทียบเคียงกับ ไอ ดี สอง นะครับ ที่ปั้นตัวของแซลลี่เห็ดพิษมา มันก็ไม่ได้ใช้งานแบบจริงๆจังๆได้นะ ฉะนั้นเนี่ยตัวพวกนี้ใช้แค่เวลหนึ่งร้อยสี่สิบก็พอนะครับส่วนเกียร์ก็ประมาณเดียวกับลีน่าเลยนะ เพราะว่ามี damage นะครับ นี่มี damage ก็ค่อนข้างจะแรงนิดนึงนะครับ ก็เน้นเป็น ตีเวทนะครับ ผมก็ใช้ไม้คทาแห่งเกียรติยศนะอ่าแล้วก็นี่ครับตรงกลางก็เพิ่มเลือดนะ ตอนนี้ยังไม่มีอ่ายังไม่ต้องใช้เกียร์ออก skill ก็ใช้อย่างอื่นไปก่อนนะครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวพอพ้นเดือนก็เหมือนลีน่าเลยครับ ใส่เกียร์เหมือนกันก็ได้นะ แต่ถ้าเกิดใครมีกำไลชุลีก็สบายเลยนะครับ ช่องกลางจะได้ใส่เป็นรองเท้ารถแร่แล้วก็วิ่งไวนะ ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าปั้นอยู่เหมือนกันครับ ส่วนตัวสุดท้ายคือเซลกาดิสนะครับ ไม่รู้ว่า บน top เนี่ยจะมีคนที่ เขานำมาใช้บ้างหรือเปล่านะครับอ่ะเดี๋ยวขอดูนะครับ อันนี้คุณวีนะครับ เหมือนจะเคยเห็นว่าเขาปั้นเซลกาดิสมา ซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมมองว่า เฉยๆนะ อ่ะนี่ทีมแรกเขาใช้ตัวของ เกาลี่นะครับ ซึ่งอย่างที่บอกว่าเกาลี่เนี่ย ถ้าเกิดมันติดความสามารถ hyper ดี แล้วก็มีการ heal เลือดนะครับ มันก็ใช้งานได้ดีอยู่เหมือนกันนะ แต่อย่างที่บอกว่าผมใช้งานอยู่เนี่ย มันมีอาการติดติดดับๆให้เห็นอยู่เหมือนกัน ฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวที่กลางๆนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเห็นในเกมเล่นเองนะ แต่ว่าเกมตั้งรับเนี่ยไม่ค่อยจะเห็นนะครับ นี่มีเลย โอ้โห ครบทีมเลยนะครับ เรียกได้ว่าตามความชอบนะ เพราะว่ารอบนี้บอกได้เลยว่าตัวละครเนี่ยออกแบบสวยงามนะครับ ออกแบบสวยงามนะ รูป skill ก็ค่อนข้างจะสวยนะครับ แล้วก็การใช้งานเนี่ยถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับ อาจจะไม่ได้ถึงขั้นโหดจัดนะครับ แต่ว่าไม่ขี้เหร่นะ ส่วนตัวเซกดิสเนี่ยผมบอกไปแล้วว่า skill เนี่ยที่มันลดความเสียหายจากการโจมตี critical นะครับ แล้วก็ลดโอกาสการเกิด critical เนี่ยมันไปตรงกับคูกะนะครับ แล้วก็เป็นตัวที่ใช้งานไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะ skill นี้เนี่ยคือมันน่าจะช่วยได้แหละ แต่ว่าอาจจะไม่ตลอดเวลานะครับ คือถ้าเกิดใช้กันในลีกกลางๆเนี่ยเวลหนึ่งร้อยสี่สิบผมว่าอาจจะไม่ได้เห็นการช่วยเหลืออะไรมากมายจากเซลกาดิสนะครับ แต่ถ้าเกิดไปเล่นบน top เนี่ยก็ไม่แน่นะ อย่างที่บอกว่าบน top เนี่ยทาง cri เขาหนักหน่วงนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาให้ค่าตีไกลเดิมไม่ได้สูงเท่าไหร่นะครับ ฉะนั้นเนี่ยก็เลยไม่ได้ถูกนำมา combo ทาง cri นะครับ อย่างสมัยก่อนเนี่ยตัวของ โคนี่กองเชียร์เนี่ยถูกปั้นเป็น master นะครับมาใช้ในเชิงที่ combo ร่วมนะใส่เกียร์ทาง cri นะครับปัจจุบันก็อาจจะมีการเห็นอยู่เหมือนกันนะในบรรดา top ในเกมเล่นเองนะครับตัวนี้ผมเลยมองว่าเป็นตัวที่ เอ่อควรปั้นไหมผมว่าไม่จำเป็นต้องปั้นก็ได้นะในลีกทั่วๆไปเนี่ยทางคลิยังไม่ค่อยจะหนักหน่วงสักเท่าไหร่นะครับเหมือนเป็นตัวที่เอ่อมาเน้นทางคลิมากกว่านะครับก็เนี่ยเพิ่มอัตราการหลบหลีกนะครับก็กันคลินะครับแล้วก็นะครับ skill นี้คืออย่างที่บอกว่าไปตรงกับตัวคูกะนะครับตัวนี้ผมมองว่า ไม่จำเป็นต้องปั้นก็ได้นะคือใครชอบก็ปั้นได้นะครับผมมองว่าเป็นตัวที่ดูแล้วเนี่ย น่าจะใช้ธรรมดามากนะครับในลีกกลางๆนะครับแต่ก็โอเคละในลีกล่างๆเนี่ยมันมี damage นะครับมันก็น่าจะพอใช้งานได้อยู่นะครับ damage ก็กว้างสองร้อยแปดสิบจุดก็พอใช้ได้นะคือเอาตามความชอบแล้วกันนะครับส่วนตัวเนี่ยผมเฉยๆมากนะกับตัวของเซลกาดิสนะครับโอเคบทสรุปรอบนี้เซลกาดิสนะครับในเรื่องของการใส่เกียร์เนี่ยถ้าจะอยากใช้ damage นะครับก็ต้องหาเกียร์ damage นะแต่ด้วยความที่ว่ามันยืนใกล้นะครับยืนจุดหนึ่งร้อยสี่สิบมีความเสี่ยงตายง่ายมากการใส่เกียร์ก็มีปัญหานะสำหรับสายฟรีนะครับแต่ถ้าเกิดมีเกียร์เลือดเปอร์เซ็นต์ครับแล้วก็ตีไกลเปอร์เซ็นต์อันนี้ก็แก้ปัญหาได้เลยนะครับใส่ได้เลยแต่ถ้าเกิดไม่มีใส่เป็นเกียร์สายถึกก็ได้นะเอามา buff นะครับเอามา buff วิ่งไว buff หลบหลีกแล้วก็ buff หลบ skill นะครับ buff หลบหลีกก็คือการการตีธรรมดารวมถึงการตี cri นะครับแล้วก็ cri หมู่นั่นเองนะครับเอามาใช้ได้นะอ่ะบทสรุปรอบนี้ก็ผมชอบลีน่านะเป็นตัวที่ปั้น master ได้นะครับถ้าชอบนะครับแล้วก็มีกบเหลือนะส่วนเกาลี่ก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับก็ปั้นขึ้นมาเล่นได้แต่ก็ไม่ได้แนะนำว่าควรจะทำเป็น master นะครับเซรอสก็ใช้งานได้ดีนะครับปั้นขึ้นมาเล่นได้แต่ก็ไม่ถึงขั้นจะต้องปั้นเป็น master นะครับส่วนเซลกาดิสเป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมค่อนข้างจะเฉยๆกับ skill นะสำหรับลีกทั่วๆไปเนี่ย skill แบบนี้อาจจะยังไม่โดดเด่นสักเท่าไหร่นะครับอาจจะยังไม่ช่วยทีมมากมายสักเท่าไหร่นะครับโอเคบทสรุปของวันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะเอาแบบเท่าที่ทดลองนะครับเอาเท่าที่เพื่อนๆผมเนี่ยเขาทดลองแล้วก็เอามาให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับก็ประมาณนี้นะครับอ่ะน้องๆอยากปั้นตัวไหนก็ปั้นตามตำแหน่งที่ขาดนะครับเพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยใช้งานไม่เหมือนกันนะครับเกาลี่ใช้เป็นตัวชนทางถึกนะครับลีน่าใช้เป็นตัวทำ damage ลึกนะครับส่วนตัวของเซรอสนะครับก็คือเจ้าหัวม่วงนะใช้เป็นทางปวดนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือเอาไว้กัน cri นะครับก็คือเซลกาดิสครับปั้นตามตำแหน่งที่ต้องการนะครับแต่ถ้าเกิดมีกบแค่ชุดเดียวเลือกปั้นมาสักตัวหนึ่งเนี่ยผมว่าปั้นลีน่าก็ได้นะแต่ว่าปั้นมาปุ๊บอาจจะมาปั้นแล้วตายง่ายนะอย่างที่บอกนะครับว่าอาจจะมีปัญหาทีมของเราต้องค่อนข้างครบทางสักนิดหนึ่งมันก็จะช่วยทีมได้ดีนะครับอย่างที่บอกว่ามูดูย่างกับตัวของดาวินชีเนี่ยควรจะมียืนพื้นเอาไว้ก่อนนะมันจะช่วยทีมได้ดีมากๆเลยนะครับโอเควันนี้ก็มาสรุปกันประมาณนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับน้องๆนะครับไม่มากก็น้อยนะโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ